10 บาทมีอยู่จริง นึกว่าชามละ 40 ร้านก๋วยเตี๋ยวลมโชยจังหวัดอ่างทอง พกเหรียญ10 มาเหรียญเดียวอิ่มแน่นอน มีน้ำฟรีด้วยนะครับ ผมแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่านี่ชามละ 10 บาทจริงๆหรอ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลมโชย 10 บาทนะครับชามละ 10 บาทในยุคที่หมูใกล้จะถึง 200 แล้วนะครับตอนนี้นะฮะผ่านมา 1 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างลูกค้าเยอะไหมแล้วผมก็ลงคลิปแชร์คลิปให้พี่เขาอีกรอบนึงนะครับปรากฏว่าคลิปคนดูเยอะอีกแล้วคนก็ตามมาเยอะอีกตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเกือบ4 โมงเย็นแล้วร้านใกล้ปิดแล้วผมต้องซื้อบะหมี่มาให้บะหมี่พี่แกหมดนะครับอยากกินบะหมี่เราไปดูว่า 10 บาทจะเยอะแค่ไหนแล้วดูรถครับนี่ขนาดร้านใกล้ปิดนะครับนี่ยังมีผู้คนยังนั่งกินอยู่เลยจะเป็นคนในพื้นที่นะครับหรือว่าคนบริเวณรอบข้างคนอ่างทองหลายคนไม่รู้นะครับเพราะว่าเข้ามาเนี่ยลึกนะฮะร้านอยู่แถววัดโพราชนะครับแถวบางระกำอำเภอโพทองนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ฮะไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขาควันยังออกป่องอยู่เลยตอนนี้ฮะใกล้ปิดร้านแล้วแต่ลูกค้าแน่นๆวันนี้ครับพี่โอ้ยเปลี่ยนตู้ใหม่แล้วครับเนี่ย
เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
นี่
ได้
โอ้โห
10บาท
ชามละ10 บาท
ครับ
นึกว่าชามละ35
10 บาทครับคุณครับ
วันนี้ก็พี่ซื้อบะหมี่มาให้บะหมี่หมด
ขอบคุณครับ
เอาบะหมี่น้ำตกหนึ่งครับไม่เอาผักเลยครับ
ธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาหมดเลยครับ
ได้ครับหนึ่ง
เมื่อปีที่แล้วผมก็มาถ่ายร้านพี่เขา มี FC ตามมากินเยอะมากๆต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ร้านตั้งอยู่จังหวัดอ่างทอง บางคนมาจากกรุงเทพเพื่อมาทานเลยครับ พ่อค้าอารมณ์ดีกับก๋วยเตี๋ยว 10 บาท ผมขอขอบคุณแทนคนไทยเลยครับ 10 บาทกับปริมาณที่ได้ เหมือนเราได้ย้อนยุคไปในร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนเลยครับ ที่มีเงินเพียง 10 บาทก็อิ่มท้องได้ ร้านพี่เขาเปิดมาหลายปีมากๆ พี่แกก็บอกว่าพอมีกำไรครับ แต่เหมือนเขาได้ช่วยเหลือสังคมชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นที่มีรายได้น้อย
คุณกันเลย
อยากให้มีร้านแบบนี้ทั่วทุกจังหวัดแต่เป็นไปได้ยากมากๆครับเพราะว่าราคาของตอนนี้แพงขึ้นมากๆร้านตั้งอยู่จังหวัดอ่างทองพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแถวบ้านใครมีร้านสไตล์บ้านๆแบบนี้ทำเลไม่ดีและขายไม่ดี ติดต่อทักมาหาผมได้นะครับจะไปรีวิวให้ฟรีๆเลยครับผมเข้าใจพ่อค้าแม่ค้าเพื่อให้คนเห็นร้านเขามากขึ้นเขาจะได้มีรายได้ครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเป็นคนอ่างทองลงคลิปทุกวันเลย